ไม่โยนะครับไม่โยง่ายๆฮ่าฮ่า โอ้พัดลมตีน้ำตลอดเวลานะครับ แบบนี้อันตรายนะครับคันอีกแล้ว ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะครับ ถ้าหนักจริงมันต้องยิ่งกว่านี้นะครับอันนี้เป็นแค่มัน อ่ะสวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ สี่เจ็ด ศูนย์แปด ของ อ่า กำนันแมนนะครับ ไม่มีพายนะวันนี้ไม่มีพาย ไม่ใช่แต่วันนี้นะวันไหนๆก็ไม่มีนะครับ เราดูผลงานสักหน่อยนะครับ โอ้โลเหมือนกันนะครับผม โอ้ ใส่พายดีกว่าไหมพี่ <laughs> โอ้น้ำมิดคันแล้ว <laughs> โอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวคอยดูตรงนี้ด้วยก่อนว่า ว่าเสียเขาจะปั่นตรงนี้หมดหรือเปล่านะครับ <laughs> หรือว่าจะถอยเสียบเอา วันนี้เอา แอล สี่เจ็ด มานะครับหกศูนย์ไม่ได้เอามา ปั่นดิบนะครับปั่นไม่ได้จุดฟางนะครับ เพราะว่าจุดไม่ไหม้นะครับ อ่ะติดตัวกลับมาคืนนะครับ สู้ๆ <laughs> ไม่มีพายก็มาได้นะครับ น้ำก็ลึกเอาเรื่องนะครับ อันนี้มันแห้งไปแล้วนะตอนที่น้ำท่วมเนี่ยมิดคันนาแล้วก็มิดตอซัง ตอซังนี่นะมองไม่เห็นนะครับ เฮ้ยลึกอ่ะ เอ้ย มิดล้อหน้าไปแล้ว โอ้ล้อหลังไปครึ่งล้อนะครับ เอา โอ้โหลึกมากนะครับ ตัวเล็กแต่สเปคใหญ่นะครับสำหรับ สี่เจ็ด <laughs> มี เอ็ม หกสิบ ไม่เอามานะครับ เอา อะไร นี่ เฮ้ย นี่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 น้ำเข้านะครับ โอ้โหพัดลมตีน้ำนะครับ คันของตาอ้วนหน้าซินไอซินหน้าเครื่องรั่วก็เป็นเพราะพัดลมตีน้ำนะครับ ระวังนะพี่นะ ไอ เอออยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่โยนะครับไม่โยง่ายๆฮ่าฮ่า อ๋อ <laughs> เออ โอ้พัดลมตีน้ำตลอดเวลานะครับ แบบนี้อันตรายนะครับ มีหวังซินหน้าเครื่องได้รั่วนะครับ เอาเอาใจช่วยนะครับผม อันนี้นาเขาเองนะครับ นี่ นาเขาเองนะครับรถตัวเอง ถ้าเกิดว่าไม่ปั่นแล้วใครจะมาปั่นให้นะครับ ไป โอ้เล่นน้ำมาแล้วเจ้าช้างเล่นน้ำ โอ้ สุดยอด ดีนะครับมีน้ำถ้าไม่มีน้ำอยู่นะเห็นแกดึง สองคนพ่อลูกนะครับได้ดึงตลอดนะครับตรงนี้ ตรงจุดนี้นะ เพราะว่ามันเหนียวนะครับตอนที่น้ำมีแฉะๆนี่ติดแน่นอนนะครับ หาดูรอบนี้ รอบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับผม มาเลยลูกพี่ ไอ มีโหลดนะครับมีโหลด เอาหน้าลอยไว้พัดลมจะไม่ได้ตีน้ำนะครับ เดี๋ยวสินรั่วนะครับ โอ้ ไปได้สบายนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่มีอะไรนะก็ไผ่นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> มามามาถอยมา เก็บงานสักหน่อยนะครับ ครบ โอ้โหลดหนักมากนะครับ สำหรับพี่สันก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับจะได้เจอกันนะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เพราะว่าได้เลิกได้ยามวันที่ยี่สิบเก้านะครับ พี่สันเป็นคนค่อนข้างที่ว่าจะรีลาเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมนั้น เป็นของที่มีค่ามากนะครับเป็น อ่าชิ้นงานที่หายากเนาะเพราะว่าคันหนึ่งมันก็ ไม่ธรรมดานะมันก็เกือบล้านเนาะประมาณเจ็ด เจ็ดแสนกว่านะครับทั้งโรตารี่อุปกรณ์ ไม่เจ็ดแสนสิบแปดแสนเลยนะครับ อันนี้คือเงินสดนะครับถ้าเกิดว่าเงินผ่อนนี่ยังไงก็ต้องมีล้าน น่าจะล้านเนาะ แต่ว่าบางคนก็ทักมาว่า แปดสิบกว่า หรือเก้าสิบอันนี้มันขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเครดิตไม่ดีนี่ หรือลูกค้าใหม่นี่อาจจะต้องเป็นล้านนะครับ อ่ะก็เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยทุกคนอ่า ประมาณนั้น เพราะว่าคน มีก็มีเยอะ แต่คนกลับไม่มีก็ จริงแต่ไม่มีนะครับชีวิตคนเราก็ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแหมมีมาม่าอีกมีมีดราม่าอีกพี่สัน ก็ค่อยๆเก็บหาครับ เอ้ยมิดคันอีกแล้ว ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะครับ มีเงินก็เอาไปลงทุนนะครับอย่าพยายาม อย่าพยายามเอาเงินมาดองไว้นะครับสำหรับตัวผมนะ เอาว่าพี่สันเอาเงินมาจากไหนตัวผมก็บอกตรงๆนะครับว่า ผมไม่มีเงินนะครับ ผมเก็บได้นิดนึงผมก็จะเอาไป ซื้ออย่างอื่น อาจจะไปซื้อเครื่อง มาขายต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับได้กำไรตัวละห้าร้อยพันหนึ่งผมก็เอานะครับ ซื้อวินมาขายอันละ สองร้อย เอ้ยซื้อมาอันละสามร้อยพี่สันอันละสามร้อยสามสิบ พี่สันก็ขายไปประมาณสามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบได้กำไรอันละ สามสิบบาทสี่สิบบาทผมก็เอานะครับ ใครต้องการวินก็ทักบอกพี่สันได้เลยนะจะเอาหน้าอะไรนะครับ <laughs> มีมาขายของอีกอ่ะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะเผื่อท่านใดหาซื้อไม่ได้นะครับ อ่าวินนะห้าพี่สันขายสองร้อยแปดสิบบาท เออเดี๋ยวเดี๋ยว วินหน้าห้าขายสามร้อยอ่า วินหน้าห้าจุดห้าขายสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้าหกขายสามร้อยห้าสิบบาท หน้าสี่ครึ่งขายสามร้อยบาทนะครับ ของใหม่นะครับผม มีเยอะ ฝาสูบอันละ สามพันห้าร้อย นะครับ ฝาสูบร้อยสี่สิบ กับร้อยห้าห้านะครับอันละ สามพันห้าร้อย อ่าข้อเวียงของใหม่นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ สามพันแปดร้อย นะครับ ร้อยสี่สิบก็ สามพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับ ถ้าอยากได้ก็ทักหาพี่สันเลย เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ มาเลยลุยต่อลูกพี่ ตามที่ผมบอกไว้นะครับมีเงินยาวเงินมาเก็บไว้นะครับ จงให้เงินนะครับทำงานแล้วเราจะมีเงินของเราเองนะครับ จะสังเกตว่าเฒ่าแก่หลายๆท่านนะครับที่เขามีรถ เกี่ยวเป็นสิบสิบคัน เขาจะซื้อปีละคันปีละคันนะครับ นี่เขาก็เยอะเหมือนกัน เฮ้ย เอาเอา ไป มีปลาเยอะนะครับขอบอกเลยในนี้ปลาเยอะมาก แต่ว่าวันนี้น้ำมันเยอะนะครับ อย่างมาเลย ดูเอาไว้นะครับ ไร่ละพันให้ผมไร่ละพันผมยังไม่มาทำเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นนาของเขาเองนะครับ ถ้าให้ไร่ละพัน มีรถตัวเองแล้วจะจะไปจ้างเขาทำไมล่ะครับ แล้วนึกว่าจะปล่อยให้มันรก <laughs> อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะครับ ถ้าหนักจริงมันต้องยิ่งกว่านี้นะครับอันนี้เป็นแค่มัน มันจะเหนียวเหนียว แล้วก็มันจะลึกๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เอาเอา เอา อย่าไป เฮ้ย ไม่ติดนะครับผม สุดยอดมากพี่ ผมขับรถผ่านทีไรเห็นแกปั่นติดตลอดนะครับสำหรับตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ นี่นี่นี่เขามาปักเบ็ดด้วยนะครับให้ดูกัน เหยื่อเขียดนะครับ ตาก็ได้อยู่วันละ คืนละสี่โลห้าโลนะครับพอพอได้นะครับ แถวนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพด ปลาเศรษฐกิจ ทุกอย่างนะครับ คือแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนาะ จะมีน้ำบาดาลนะครับมีให้ทำทั้งปีนะครับ แต่ว่าที่บุรีรัมย์บ้านผมนี่ มันสำปะหลังนะครับทั้งปีทั้งชาติ <laughs> นาส่วนน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีบาดาลเนาะ ก็เลยค่อนข้าง ที่จะแห้งแล้งนะครับ ถือว่าถ้ามีน้ำนี่คือว่าได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ ก็ดีทุกอย่างเนาะมีน้ำก็ตะการรอดนะครับ อ๋อเลิกมาม่าได้แล้ว เรามาลุยต่อให้เสร็จ เราจะถอยเก็บเอานะครับสำหรับตรงนี้ เอา อันนี้เขาหว่านไปแล้วนะครับแปลงนี้ ติดกันนะครับท่วมหมด ของของเถ้าแก่นพดลนะครับของเถ้าแก่น้อย มาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาทำไมถึงเขาไม่ทำพายนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ เจอนาแบบไม่ลมหรือว่ามีรถสองคันแบบว่าเวลาติดแล้วก็ช่วยกันดึงเอาเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะครับถึงแกไม่ทำพายนะครับ แต่ว่าในเขตพิจิตรแถวบ้านพีเอนั้นจะนิยมเป็นล้อเหล็กนะครับ ใส่ล้อเหล็ก จะใส่ล้อเหล็กก็สบายนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องยางหมด <laughs> เอา เสร็จแล้ว นิดเดียว แล้วแปลงนี้พ่อตานะครับกับลุงเลิศ จะมาเก็บงานนะครับ น่าจะแค่นี้หรือเปล่า เฮ้ย เอาเอาให้หมดนะครับ จะเก็บไว้ทำเกลืออะไร เอา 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 ขึ้นไม่ถึงนะครับ อีกนิดเดียว เอาให้หมดพี่ นิดเดียว ถอยหรือเปล่า เฮ้ย เอา เอา มาเร็ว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  โอ้อาจจะไม่มาแล้วตรงมุมนี้นะครับอาจจะเก็บตรงโน้นไปแทนเนาะ ไม่น่าจะติดนะครับ พอถ้าติดคงติดไปแล้วแหละก็เหลือแต่ทางนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโอเควิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ